สวัสดีค่ะ ชื่อโบนะคะ อายุ สี่สิบ ปี เป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะ ปัจจุบันมีครอบครัวแล้ว มีลูกหนึ่งคนค่ะ ต้องบอกเลยว่าโบเนี่ยเป็นคนที่ชอบดูแลตัวเองในทุกๆส่วนเลยเนาะ ทั้งตัวนี่คือทำมาเยอะมากนะ <laughs> เฮ้ย ทุกส่วนเรา perfect แล้วหันไปดู เอ้ย มันแบบไม่ balance อะ คือแบบว่า โอ้โห มัน มันเหี่ยวย่น มัน มันรู้เลยว่าอันนี้อายุเท่าไหร่อย่างเงี้ย <laughs> เรารู้สึกว่า เฮ้ย ตรงเนี้ยมันต้องดูแลด้วยนะ มันไม่ใช่แค่ภายนอก เพราะว่าเราเห็นเอง แล้วก็ที่สำคัญคือแฟนเราก็เห็นด้วย ปกติเนี่ยเหมือนแบบขอตังค์ทำคอร์สหน้าอะไรเงี้ย ก็จะบ่นๆเนาะ แต่แบบว่ารอบนี้นะคะ ขอตังค์มาดูแลน้องสาวก็คือแบบให้บัตรเครดิตไปเลยจ้ะ <laughs> ที่ตัดสินใจมาที่ Rejuvet Clinic นะคะ เพราะว่า Rejuvet Clinic เนี่ยเขาเป็นมือหนึ่งด้านการดูแลน้องสาวที่เรายังไม่เคยมาเยือนนะคะ ตั้งแต่ที่ทำโปรแกรม Glow Stem Cell Bikini ไปนะคะ ที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ อันดับแรกคือมันฟูขึ้น เนื้อของผิวมันแน่นขึ้นนะคะ ริ้วรอยจางลง และรวมถึงพวกความกระจ่างใสที่มันได้มาทำให้รอยหมองคล้ำต่างๆเนี่ยมันหายไป อันนี้คือปลื้มมากๆค่ะต้องขอบคุณ Rejuvet Clinic นะคะ ที่สร้างความมั่นใจให้กับคุณแม่วัย สี่สิบ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ทำให้แบบว่ากล้าที่จะแบบใส่เสื้อผ้าที่เป็นแฟชั่นมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับแฟนเนี่ยแนบแน่นมากขึ้นนะคะ คือมันก็ส่งผลแบบกับลูกกับทุกอย่างคือเรา happy แล้วก็สามี happy นะคะ